มาพระควรนี่ล่ะ ก็มีค่าเลาะแน่ก็ธรรมดาแหละเนาะการซื้อการขาย
โอ้ โอ้ กันบ่ว่าหรอกครับ
มาโลด
ธรรมดา โอ้มันแพงกันพากันจากใดเนาะ
โอ้ยเห็นว่ามันเป็น10 ปีว่ามียัง
อืม
นี่เขาหาตัวนี้ละ กล้วยเขาน้อยๆมันกล้วยหวานกล้วยสมัยเก่า
ครับครับ
ที่เขาน้อยบ่คือสมัยใหม่สมัยใหม่ที่เป็น
เขาเขาเป็นไง
เป๊ะๆใหญ่ๆ
แต่โตอีแม่มาเรียกเขาโตขั้นซ้อนเนี่ยคันผู้เจ้าเห็นผู้เจ้าสิมักเลย มันใหญ่
แม่มะลิ
แม่มาเรียกมันจะใหญ่ครับตัวนี้
ใหญ่เป็นตะเบิงบ่
เปลี่ยนตะเบิ้งมันสีผิดแต่เขาหาง บ่เต็มคือแม่นี่แค่นั้น
อ่านอยู่บ้านนะที่ใดใหญ่บ่เป็นตะเบิงเด้ใหญ่ปานโอ่งแดงผู้ดิ
นอก โอ้โห อันนี้นี่มัน
ห่วย
การเห็นมักเลย
30 โอ้ยเอา
มันบ่มีบ้านมีทรงมันใหญ่ดีดิ
ยกสอง ตัวออกให้มัน
นี่บ่
ปลารถเราก็มา 5,000
มันครัวเนาะเอา
ครับ
มันบ่ได้เอา
ผมเอามา
โอ้ใหญ่นะ
ตัวนี้ไปดิเนี่ย
ครับไปแล้วครับ
ตัวนี้ไปสิเฮียมือหนานี่แหละเนี่ย
ครับมื้อนี้บ่าวอึดเวียกนะครับพามาชมนะครับคอกของพ่อแพทย์นะครับอยู่บ้านโป่งแค่ แม่นบ่ครับพ่อ
บ้านหนองเยียน
บ้านหนองเอียนนะครับหนองเอียน ตำบลครับพ่อ
ตำบลด่านช้าง
ตำบลด่านช้างอำเภอ
นากลาง
นากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
เจ้าจริงซ้ำผมบ่เดี๋ยวนี้ผมเบิ่งมาขวัญผู้นี้
แต่ตัวนี้ขวัญสู่แม่มะลิบ่ได้ถ้าแม่มะลินี่หาบเงินหาบทองเลย
ขวัญบ่ได้เนาะ ขวัญบ่ได้นะขวัญเดียว
อันนี้ขวัญ นั่นสองข้างแต่ว่ามันบ่ตรงกัน
แม่น
ควายมีชื่อว่าจังไดเนี่ยครับพ่อครับ
โอ้
หาเอามายังบ่มีซื้อ
ย มันบ้านมี
บ่ทันมีชื่อนะครับ
ขอ
เจ้าฟ้าเสียค่าได้
นายกเพิ่น
ครับ
ขายเพิ่นไปตั้งไหม
<laughs> ความสูงอยู่
145ขึ้น
145ขึ้นนะครับ145ครับ
145บวก
145บวกนะครับ
วัดหางเทือกก็ได้47หางเทือกก็46หางเทือกก็45 แล้วแต่ตำแหน่ง
ครับผม
บ่วนอยากไปทางไหนบ่
มีอยู่บ้านมีบ่ลูกพี่
นะ
อยู่บ้านที่เฮาน่ะ
กาฬสินธุ์บ่
บ่แบบเนี่ย
มันหมด ไอ้นายห้อยแถวสมเด็จนี่โอ้พากัน
ซื้อร้านมาลงบัวอุดรบ่ได้กล้วยน่ะ แม่นบ่
<laughs> โอ้ ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่าเขาซื้อไปหยังซื้อแพงๆซื้อไปหยัง แต่ผมอยากได้คืออยากเลี้ยงควายแล้ววันนี้
บ่แต่ว่าผู้นี้ถามได้ แต่ว่าตัวอื่นก็บ่เป็นดอกมันมาเปลี่ยนตัวนี้ล่ะ
โอ้ย ผมก็เลยว่าโอ้ยควายหูแบบนี้เอ้า
กลางผมก็จะอัพคือกัน เขากลางละ
แต่อันนี้
ตัวนั้นในใจได้ป่ะน่ะที่ผมมั่งน่ะ
เพราะว่ามันก็สิให้มันเหลือตัวละ แสนปลาย
แต่ว่าแม่เนี่ยยังบ่ทันได้สอด
บ่ครับแต่ว่าจังว่าผมถามผมบ่เก่งอันนั้นผมเห็นขี้ตะเลมันออกว่านนอน
3 เดือน
อืม
3 เดือน
แต่ใสๆสะอาดดีดี
ครับ
ไอ้พ่อกูยิ่งใหญ่เส้นน่ะ
อ๋อยิ่งใหญ่บ้านกุดแห่ตรงไอ้กล้วยที่ผมขายไป อยู่ตรงข้ามกับ ฟาร์มบักยิ่งใหญ่อยู่คนละฟากทงกันอยู่ข้ามทงกัน
แม่มะลิหั่นดอก
สิเบิ่งยิ่งใหญ่
ครับ ถ้าไปหาฟาร์มยิ่งใหญ่ก็คืออันนั้นเดี๋ยวเอาเบอร์โทรนำเมียผมก็ได้
เสียธนาเสียป่ะน่ะ
ครับ
เสียธนาก็อยู่ผู้ละกุดสิมหินลับเข้าไปบ้าน แต่ว่าบางคนก็เข้าไอ้
ท้องที่สี่ติครับนี่
เพิ่นว่า ครับ
ครับท้องที่สี่นะครับ
เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะเพิ่นว่า12 เดือนถ้าผม คันแม่นเลทก็สิบ่เกินเดือนดอกเพราะว่ามันก็มีเอื้อยตัวหนึงแหม
แม่นอีเอื้อยนี่กำลังสิสอดกำลังสิเสื่องดีบ่ดีอยู่ในท้องแล้วแม่นบ่
ตัวเอื้อยมันน่ะเสื่องแล้ว
เออ
ครับ
ออกลูกน้อย
แน่
ครับ
โอ
แต่มันลูกที่
้
คือหนุ่มซุมมันสิซุมนี่มันสิลูกที่
อืม
ครับ
กล้วยดูกหมูจ้ะบ่เตี้ยโอ้บ่อนบ่จ้อยเดียน
มันสิแต่เอื้อยมันนี่ยาวสูงสูงกว่าแม่อีก
ลูกพ่อใดก็ครับ
อ๋อลูกดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือนะครับ
ลูกดาวเหนือนายกเพิ่นไปเหมาหลอดมาตัวเท่าละ30,000เท่าละหยังงามสนามประกวด
ลูกดาวเหนือ ครับ อืม
เพื่อสิพากันไปเรียนสนามประกวดทุกปีหน้า
ผมว่าอยู่พ้นมาแน่ๆมันเป็นลูกตัวไหนแท้ดอก
แสดงว่าอีแล
โอ้ย เราเศร้าเมื่อเลยผมปลูกผักด้วยอาชีพของผมจริงๆคือปลูกผัก
เฮ็ดผัก
ครับมันได้หลาย มันได้หลายกว่าเฮ็ด
บ้านเขตห้องเนี่ยเขตนักกลางเนี่ยหน้าบ้านเคยจะพูดอย่างเดียวเนี่ย
โอ้มันมีหลายผู้มันสิมีผาทำสร้างอย่างนั่งผมหอมไหม
อันนี้ได้ป่ะเนี่ยก็ที่ได้เนี่ย
ไอ้นี่
ราคานะครับส่วนเรื่องราคาบ่ทันได้เปิดนะครับ
มันสิอยู่
พ่อเพิ่นสิเก็บไว้ก่อนนะครับ
อำเภอยังไงอยู่เนี่ย
มันขึ้นอำเภออันนี้มันขึ้นอำเภอ
ตาอีจังหน่อยเนาะ ตาอีเป็น
มันอยากเป็นตานกเป็ด
แม่น
ตาลงไป
ตามลูกไงเนี่ย
แต่เขาเลี้ยงดี
บ่ประทบประทั่งใส่สวนอ้อยสวนมันขึ้น ไทยสีบุญเรื่องบ่เพียงหรอก
ผมไม่เห็นกล้วยตัวนี้ผมก็เลยว่ามันพ่ออยู่มันเขาก็บ่ต้องการหยังมากมายเขาก็
ห่วย เบิ่งขาเนาะไอ้เนาะเบิ่งขากับอ่างเนาะขนาดกล้วยน้อยนะ ยังซ้ำนี่นะ
แต่ตัวเอื้อยมันสิบ่คือมันปานใดเด้มันสิยาวตัวเอื้อยมัน
ตัวเอื้อยนะครับ
ครับยาวอยู่นำแม่ยกเดี๋ยวนี้ อยู่นำคนเลี้ยงปันลูกแต่ว่าครบรอบคือสงกรานต์เดี๋ยวขึ้นแต่มันนั่นเดี๋ยวผมสิ
นำ
เออคันจะได้ตัวนั้นตัวนั้นกับตัวนั้นขายตัวนี้เด้อผมจองเด้อ
กันได้ตัวนั้นมันก็ดีแต่ว่า วิไลฟาร์มให้เรา250,000 บาทนี่แม่น่ะตัวเดียวได้บาทนี่กับลูกน้อย แต่ทับเลยล่ะแต่ว่า
ครับผม
เพราะว่ากล้วยธรรมดามันก็ขายได้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ30,000เนาะปีนึง30,000ปลาย
แม่มันอยู่ตรงไหนครับ
ฮะ
ตัวน้อยนะ
ตัวน้อยนี่
ครับ
แม่มันตัวไหนตัวนี้ตัว
ตัวนี้
ตัวนี้แล้วตัวนั้นเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อย
แล้วก็มีเอื้อยอีก
มีเอื้อย
โอ้
นั่นบ่แม่
บ่แม่นปั่น
สวัสดี
มะลิ
แม่บ่ได้ปั่นเบิดเนาะ
ครับ
พูดหลาน
สวัสดีชาวช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้
มันซื้อมะลิบ่
ผมอยู่บ้านกุดแฮครับ บ้านกุดแฮตำบลกุดแฮ
จะบ่รู้จักชื่อมันเนาะ
ครับ
เกิดแต่อัน
หนองบัวลำภูครับ
ทับแล้วเด้
นำมาเบิ่งแม่มะลิครับมื้อนี้
ทับแล้ว อันผู้ทับให้ก็ตั้งให้ว่าอีหยังอีทองคำ
ทับอันไหนมาครับแม่
ทับสั่ง
จ้าลูกผู้
สร้างลุมพูนะครับ ทับได้โดนไปไหนครับนี่
ทับวันที่30
ทับวันที่30นะครับสร้างลุมพู
นี่ก็ลูกแล้วนะ
อันนี้ลูกมันว่าครับนี่ ของแม่มะลิ
ลูกตัวอะไรระวัง
สาย มั่งไหนครับ
สายหยังผู้ซื้อว่าสายอันมาจากไอ้ เพชรอุดร มาจาก กาฬสินธุ์ทางคุณ
มาจากทางกาฬสินธุ์ ครับควายงามครับแม่มะลินะครับความสูง 150นะครับ
ตัวไม่ตัวนั้น
หูอยู่มั้ยครับนี่แม่
ฮู้อยู่
บายได้อยู่เนาะ
จ้า แม่เอามาก็ไปเลยก็ฮู้อยู่เด้
ท่องเที่ยวใดครับนี่
ฮะ
ท่องเที่ยวใดครับ แม่ได้
ยังว่าเพิ่นว่าที่สาม
ถามบ่
ตัว
มันแม่น
ท่องสาม
นั้นม่านบ่เนี่ย
ตัวนี้ม่านได้3 เดือนแล้วสั่น
ตาที่เป็นทั้งกันทั้งสองตัว
มันอันดังไฟอวดยุ่ง มันเลยเป็นอัน
แม่มะลิ
นั่นอยู่
ลุกลุก
ลุกลุก
ลุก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 
ลุกครับไอ้ยังไอ้ยังก่อนเพิ่นเอิ้นลุกลุกลุก นั่น <laughs> มาจากสายอันพ่อเพชรอุดร
พ่อเพชรกวนที่ครับ
ของเจ้าของเบิดมันไง
แม่จังใดจังไปเห็นของเพื่อนนี่ครับ
โอ้ยไอ้ อันนายฮ้อยเพิ่นบอก เพิ่นก็บ่อยากขายดอกก็เลยว่าคันเอาเบิดนี่เพิ่นก็เลยขายให้
ครับ โอ้เอาขันเอาเบิดขายอยู่
ก็เลยเอาเบิด
ครับ โอ้ ช่วง ครับ ใหญ่ยาว ครับ ตอนนี้ใหญ่สุดเท่าที่ทายมาครับตอนนี้
ของไอโอ
ใหญ่สุดเท่าที่ทายมาของช่องนะครับ
ไอของตัวก้อนนั่น
แม่มะลิแม่มะลิ
ฮู้อยู่จ้ะ ฮู้อยู่ แม่มะลิมาเตี้ย
ครับแม่มะลิครับซื้อนะครับ
แม่ตั้งให้ว่าทองคำละเด้ <laughs> บ่รู้จัก
<laughs> โอ้มาอยู่นำว่าซื้อทองคำติครับ แม่ย่างมายืนเทียบด้วยครับ
เดี๋ยว
เบิ่ง แม่มะลิ เจ้าอยู่น้ำโดนปานใดนี่ครับ
เอาอยู่โดนอยู่แล้วได้ลูกได้หลานได้หลายพุ่นล่ะ
แม่ ได้ได้ลูกได้หลานหลายๆโอ้
แค่ได้หลาย
คือแม่เลี้ยงเอาไว้ยาวเลยบ่ครับ
จ้า
บ่ปล่อย
จ้า
<laughs>
ทับแล้วเอามาได้4-5
ทับแล้ว
มื้อก็ได้ทับ
โอ้ทับสร้างลุมผู้
เอาไอ้ สร้างลมผู้ใส่
ครับสอด หมอบ่ครับ
จ้าหมอจากหนองบัวพุ่นล่ะ
หมอจากหนองบัวครับ นี่
ซื้อตัวเลย
ลูกแม่มะลิครับผม
ว่ารู้เท่าไหร่ คู่นี่นะไม่ย้าย
ผู้ใด
นี่คู่เนี่ย เนี่ยไม่ยัง
ผู้นี่หยัง
เหยียบแท่นดังบ่
แม่นี่ มีซื้อป่ะครับนี่
ฟังเงี้ย
นี่ของโมราชดิ
บ่ล่ะ
มูลาป่ะครับ
แย่ไม่ฟังแล้ว
อันนี้ลูกของแม่นี่เห็นป่ะครับพ่อ
อยากได้เห็น
สิสูงเท่าไหร่ครับนี่
บ่เห็นดา สู่ทางเงินเลยบ่
สูงเท่าไหร่นี่ครับพ่อ
140กว่าน่ะ
ตาแม่ ตามันอันอูดอยู่เหมือนไม่เห็นควัน
ตา คู่นี่แย่มไม่เป็นยัง
ไม่แย้มดอกวิ่งมันออกอยู่ เงินก็จ่ายท่านหมดอยู่
เอาแก้ว่าได้มาใหม่บ่ แก้ไป
จักบ้านเลยค่ะอันนี้บ่
มีสามตัว
เอามาใหม่ สูงบ่
หลอดนี้หรอครับ
ยายถามว่าไปกาฬสินธุ์ว่าซั่นมื้อนั้น
ครับมาได้สมเด็จเป็นแล้วว่า
เออ
ครับ
โอ้ยหูเติบนี่เนี่ยเนาะ
โอ้อยู่เอามา
แม่นี่มีลูกป่ะครับ
มี3 เดือน
มี 3 เดือน
อันนี้เด้
คนลูกมันตก
อันนั้นท่านมี
ลูกตัวนั่นป่ะครับ
อันนี้ลูก
ท้อง 3 เดือนท้องตัวไหนแม่ยาย
โอ้ลูกสีคู่นั่น
ท้องไอ้เอียงก็ เฮ็ดห่วง ห่วง
อ๋อใบมันตีซื้อเมื่อนั้น
ก็เขาชื่อ
ตะพันเห็ดตะพัน
เพชรอีสาน
แม่นี่นะบ่ครับ
จ้านี่
ท้อง 3 เดือนเพชรอีสาน
จ้า
นั่นลูกสาวเป็นสาวแล้ว
ลูกสาว
โอ้ลูกสาวของแม่นี่นะครับครับ
น้องก็จะได้เป็นของกันเร็วแท้
โอ้
สอง ได้ มันบ่ส่งจังซี่ ต้องบุญเอวบุญเดือน5เดือน6ไปพุ่นน่ะ มันบ่ส่งจังซี่ดิ
เดี๋ยวไปเบิ่ง แม่มะลิใหม่ครับ นี่สะออนแม่มะลิตอนนี้
นาบ่เปื่อย ลงน้ำละเด้สาละเด้
ครับ ลุงเดช150
เบี้ยนี่
150สายยางเบิ้งเนี่ย ลุงเดชสูง 165นะครับ
65
ยืนเทียบ
ยืนเบิ่ง ยืนใกล้ๆมันเป็นหยังดอก
บ่มันกำมัน
โอ้ยืนเทียบยืนใกล้ๆ
ครับผม ยางมาทางนี้มันย้อนแสง
เนี่ยมันยืนเที่ยงมันยืนเที่ยง
หำหำ
แต่
หำมันหำมาจับนี่ลุกขึ้นนี่นะ มาตาย
ครับ
50 บวก
ปึ๊บ
150 บวกแน่นอน
150บวก โอ้เกือบสุดสาย <laughs> เกือบสุดสายนะครับ
เพราะว่า52เนี่ยมันเขาแทก
เพิ่นว่า52 53เพิ่นเด้
ครับ
ครับ
เพิ่นเว้ามา
ยังว่าล้อมันเต็มมันสิบ่นี่อยู่ว่าคุ้ยมัน
มันจอยออกมามันจอยมันกำลังอ้วน
ปาดโป้งแดงหมดแล้วตา
มันก็ยังน้อยนี่มันก็นี่
50เท่าไหร่
52เนี่ยนะครับ50 บวก
บวกอยู่ดอก
ครับ
แก้มดูเป็นยัง
แม่มะลิแม่มะลิ
ไปหา
ครับ
3 มื้อ 4 มื้อก็บ่ได้
เห็นไม่ยากเห็นอยู่บ้านไหนไงส่งคล้ายๆกัน
อยู่บ้านมีปากคู่
บ่ส่งคล้ายๆกันนี่เห็นอยู่ไสเนี่ย
ครับขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับแม่งบ่ได้เปิดราคาครับ
เห็นอยู่บ้านไปเมืองอยู่นอน